สวัสดีค่ะ แม่ชีวิไลวรรณ ศิริพงษานุวัฒน์ ขออ้างถึงพระบารมีแห่งพ่ออยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ได้ ทรงประทานความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับคณะดูงานเรื่องไบโอดีเซลและผลิตภัณฑ์ปาล์มครบวงจร แห่งบ้านครูชาญ ชัยรัตน์ และโรงเรียนบางขันวิทยาจังหวัดนครศรีธรรมราช แม่ชีวิไลวรรณรู้สึก ว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่หลวงมากเลย จากการที่ตั้งใจว่าเราจะ สืบสานพระราชปณิธานแห่งองค์พ่ออยู่หัวภูมิพลรัชกาลที่เก้าที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ลูกปาล์มน้อยเป็นผลิตภัณฑ์ด้านอาหารอันมีค่า และเป็นพลังงานทดแทนของเยาวชนลูกหลานในอนาคต วันนี้เราได้ต่อยอดไปถึงขั้นของการเผยแพร่ความรู้ไปสู่ประชาชนทั่วประเทศและทั่วโลก ขอบคุณอีกครั้งนะคะกับความสำเร็จ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูวันจะมาสาธิตขั้นตอนและวิธีการคัดเลือกลูกปาล์มนะคะ ลูกปาล์มที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ แต่ลูกหนึ่งคือจมอยู่ ในน้ำและอีกลูกหนึ่งคือลอยอยู่เหนือน้ำ เราจะมาดูกันนะคะว่า
ความแตกต่างยังไง
ความแตกต่างของลูกที่จมและลูกที่ลอยเป็นอย่างไร อันนี้คือลูกที่จมนะคะ เราสามารถที่จะ ปาดแล้วได้เนื้อจากหัวมาก
อันนี้จมหรือลอย
อันนี้คือลอยค่ะ ส่วนอันเนี้ย ลูกที่จม เนื้อจะน้อยกว่าค่ะ มันจะมีปริมาณเมล็ด เนี่ยค่ะ อันนี้คือลูกที่จม เมล็ด จะใหญ่และยาว แต่ ลูกที่ลอยเมล็ดจะลีบ และ ความยาวของเมล็ดจะสั้น เพราะฉะนั้นปาล์มที่เราจะเลือกเอาแต่เนื้อ เราจะต้องเลือกปาล์มลูกที่ลอยเหนือน้ำนะคะ เพื่อที่จะเอาไปประกอบอาหารเป็นผัดกะเพรา ผัดขี้เมา ผัดพริก หรือต้มยำ หรือไม่ก็นำผลอย่างนี้ไปต้มเค็มหรือเชื่อมนะคะ
ส่วนลูกที่จมน้ำ
ส่วนลูกที่จมน้ำเราจะเอาไปผ่านกระบวนการต้ม และเอามาโขลกเพื่อที่จะเป็นน้ำมันแดง และผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นแป้ง เนย ครีม และอีกหลายๆอย่างนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้มลูกปาล์มเพื่อจะนำไปโขลก น้ำต้มลูกปาล์มเราจะใส่เกลือ สองทัพพีค่ะ เพื่อให้รักษาเนื้อปาล์มมีรสชาติและคงทนอยู่ได้ไม่บูดก่อนเวลา ไม่ต้องกะประมาณเวลานะคะ เพียงแต่ว่าตักขึ้นมาเมื่อลูกปาล์มนิ่มแล้ว เราจะโขลกลูกปาล์มขณะที่ลูกปาล์มยังร้อน เพราะฉะนั้นเราจึงต้มทีละน้อยๆนะคะ เราจะโขลกลูกปาล์มจนเนื้อลูกปาล์มแยกออกจากเม็ดและละเอียด การตำลูกปาล์มร้อนๆนะคะ จะทำให้โขลกง่าย เนื้อปาล์มแยกออกจากเมล็ดปาล์มได้ดี แล้วก็ใช้ระยะเวลาการตำ แป๊บเดียวค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นน้ำมันที่ออกจากเนื้อปาล์มนะคะ หลังจากที่เราตำพักไว้ สำหรับน้ำมันในขวดนี้เป็นน้ำมันที่ได้จากการตำลูกปาล์มแล้วใส่ตะแกรงให้มันหยดลงในถ้วย เราจะไม่ใช้น้ำมันนี้ไปเคี่ยวต่อนะคะ แต่เราจะกรองเลยค่ะ จะเป็นน้ำมันที่ผ่านความร้อนเพียงครั้งเดียวค่ะ